27 วินาทีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นเสียประตูเลยนะครับหลังจากที่เสียงนกหวีดดังขึ้นแต่พอเช็ค VAR แล้วกลายเป็นบอลนั้นโดนมือเป็นแฮนด์บอลไปต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าเมื่อวานนี้มีการแข่งขันฟุตบอล ACL Elite บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านให้ยะโฮดารุทัซิมมาเยือนถ้าดูทั้งสองทีมเนี่ยไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยอาจจะมีตัวผู้เล่นนั้นเข้าๆออกๆกันบ้างแต่ที่บอกว่าไม่แตกต่างเนี่ยเรียกกันว่าจัดตัวต่างชาติลงเต็มเลยทางยะโฮนี้อาจจะมีนักเตะที่โอนสัญชาติเป็นมาเลเซียบ้างแต่มันคล้ายๆกันตรงที่จะส่งนักเตะท้องถิ่นมาเล่นอยู่คนเดียวเท่านั้นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นส่งศุภณัฎฐ์เหมือนตาก็เหมือนครั้งที่แล้วเหมือนกันที่เล่น ACL หรือเจอกับยะโฮดารุทัซิมนั้นก็ส่งศุภณัฎฐ์เหมือนตาลงไปแค่คนเดียวเท่านั้นส่วนทางยะโฮดารุทัซิมนั้นก็จะส่งอาลิฟไอมานลงไปคนเดียวเท่านั้นเหมือนกันเรียกกันว่าไม่ได้แตกต่างกันมากมายจะเปลี่ยนแค่นักเตะนั้นมีเข้ามีออกและที่สำคัญการเล่นก็คล้ายๆกันด้วยเพียงแต่ว่าบุรีรัมย์นั้นเสียประตูไปอย่างรวดเร็วเลยแต่พอเช็ค VAR แล้วเนี่ยเมื่อมันไม่เป็นประตูทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็สวนกลับบ้างบิสุรี่นั้นยิงเข้าไปแต่กลายเป็นว่าเช็ค VAR เหมือนกันเป็นลูกล้ำหน้าที่จริงเนี่ยลูกเนี้ยแอดมินมองครั้งแรกเลยว่าล้ำหน้าแน่นอนช่วงที่บิโซลี่นั้นออกตัวนี่เห็นชัดเลยว่าล้ำหน้าแล้วก็ล้ำหน้าจริงๆไม่ได้ประตูหลังจากนั้นแล้วเนี่ยกลายเป็นยะโฮดารุทัซิมนั้นทำเกมได้ดีกว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นตั้งรับเรียกกันว่าเหนียวแน่นเลยมีสวนบ้างอะไรบ้างแบบนั้นก็ถือว่ายะโฮดารุทัซิมนั้นมาดีเลยนะครับพยายามที่จะ กดดันบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเรียกกันว่าเกือบเกือบหลายครั้งแล้วแต่กลายเป็นว่า ยะโฮดารุทัซิมนั้นนำไปก่อนเลยในนาทีที่ 27 หลังจากที่พยายามทำเกมรุกบุกใส่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดตั้งรับกลายเป็นอันโตนิโอคริสเตียนนั้นยิงเข้าไปก่อนนะครับครั้งนี้เช็ค VAR แล้วไม่มีปัญหานะครับก็เลยทำให้ยะโฮดารุทัซิมนั้นนำไปก่อนเลย1-0หลังจากนั้นแล้วบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เหมือนกับฟื้นขึ้นมานะครับหลังจากหลับไปนานทำเกมรุกใส่ยะโฮดารุทัซิมบ้างก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันแต่ทำอะไรกันไม่ได้จนกระทั่งหมดเวลาการแข่งขันไปก็ไปพักไปอะไรไปแก้เกมกันเพื่อจะมาสู้กันในครึ่งหลังนี้แต่สุดท้ายพอหมดครึ่งแรกไปเนี่ยครึ่งหลังมาแค่นาทีที่51ศุภณัฎฐ์เหมือนตา ก็หลุดเดี่ยวแล้วปั่นโค้งเข้าไปกลายเป็น1-1นะครับลูกนี้ศุภณัฎฐ์เหมือนตายิงได้ดีมากๆนี่แหละที่แอดมินเคยบอกว่าการยิงประตูเนี่ยมันไม่ใช่กดเอาความแรงอย่างเดียวเรียกกันว่าไม่มีทิศทางยิงไปทีไรก็ติดผู้รักษาประตูแบบนั้นมันก็ต้องมีเทคนิคมีอะไรกันบ้างและเคยพูดในคลิปก่อนๆมาเนี่ยว่าบางทีมันต้องยิงแบบเฉียงๆบ้างไม่ใช่ยิงกันแบบตรงหรือรอเข้ากรอบเขตโทษแล้วก็ยิงเสียเวลาไปจังหวะอะไรขาดขาดเกินเกินไปถ้ามีโอกาสจังหวะน้อยแล้วยิงเฉียงยิงอะไรได้แต่ว่ามันต้องฝึกถ้าไม่ฝึกไม่สามารถยิงแบบนี้ได้แน่นอนยิงโค้งแบบนี้ไซด์โค้งแบบนี้ที่ ฟุตบอลต่างประเทศนั้นนักเตะจะยิงแบบนี้กันเยอะเพราะฉะนั้นศุภณัฎฐ์เหมือนตายิงไซด์โค้งแบบสวยๆเรียกกันว่างานนี้ VAR ไม่ต้องจับอะไรเลยแค่เช็คว่าล้ำหน้าหรือไม่ก็เหลือเยอะๆไม่ได้ล้ำหน้าเลยศุภณัฎฐ์เหมือนตาเรียกกันว่ายิงยะโฮเดรุสซิมเนี่ย ก่อนที่จะเข้า8ทีมสุดท้ายก็ยิงยะโฮเดรุสซิมประตูทนไปแล้วก็ยิงคล้ายกันด้วยแต่ว่าครั้งที่แล้วนั้นยิงด้วยเท้าซ้ายที่ปั่นโค้งเข้าไปคล้ายๆกันเลยและไกลกว่าอีกด้วยที่ปั่นโค้งเข้าไปทำให้ชนะยะโฮดารุทัซิมไป1-0เข้ารอบ8ทีมสุดท้ายเข้าไปเรียกกันว่างานนี้ยะโฮนั้นอยู่ไม่ได้เลยพยายามทำเกมรุกเข้าใส่แต่ก็ยังถือว่ายังขาดขาดเกินเกินบ้างแต่ก็ยังมีอะไรที่มันอันตรายแบบนั้นแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้ศุภณัฎฐ์เหมือนตาที่หลุดเดี่ยวจากกองหลังยะโฮทำผิดพลาดเนี่ยส่งให้โรเบิร์ตชูตนั้นยิงเข้าไปอย่างสวยงามแม่โรเบิร์ตชูตนี้แต่งบอลนานไปนิดนึงนี่ถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆนี้ไม่ทันแน่นอนแต่ก็ถือว่ายังยิงเข้าไปเนี่ยพอขึ้นนำเป็น2-1เนี่ยโมเมนตัมมันก็มาทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลยหลังจากที่ศุภณัฎฐ์ยิงเสมอไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้ก็พยายามที่จะตั้งรับกันแบบเหนียวแน่นอย่างละเอียดยะโฮนั้นก็ถือว่าทำเกมรุกได้ดีแต่ก็ไม่ถึงกับดีที่สุดแบบนั้นกดดันได้จากลูกตั้งเตะนี่แหละหรือลูกครอชที่เข้ามาทำให้บุรีรัมย์นั้นสู้แบบเต็มที่เกือบๆไปเหมือนกันแต่ก็ยังป้องกันได้สุดท้ายแล้วเนี่ยส่งศุภชัยใจเด็ดมาแล้วก็เกือบได้ลูกโทษเหมือนกันแต่ว่ากรรมการนั้นตัดสินไปแล้วแต่ VAR แย้งพอไปดูแล้วกรรมการก็บอกว่าไม่ให้ทั้งที่อาจจะค้านสายตาไปบ้างแต่ว่านี่คือระดับเอเชียไม่ใช่ระดับไทยลีกก็ถือว่าบุรีรัมย์ไม่ได้จุดโทษในลูกที่ศุภชัยใจเด็ดนั้นโดนทำฟาวล์หมดเวลาก็เลยทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเกมแรกชนะไป2-1ต่อยะโฮดารุทัซิมก็ถือว่ายะโฮนี้แพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด2เกมติดเลยนะครับจากครั้งที่แล้วแล้วมาตอนนี้อีกก็ต้องบอกว่าแม่ศุภณัฎฐ์เหมือนตานี้ดูกันไปแล้วเนี่ยฝีเท้ามันเกินในระดับอาเซียนไปแล้วแต่เสียดายที่ยังอยู่แค่ไทยลีกเท่านั้นสิ่งต่างๆที่จะเห็นต่อไปเนี่ยก็หมายถึงว่า สายตาจับจ้องมาที่ศุภณัฎฐ์เหมือนตาเพราะว่านี่คือเกม AFC Champions League Elite อีกด้วยที่คัดเอาทีมแกร่งๆทีมระดับหัวตารางมาเล่นเพราะฉะนั้นแมวมองอะไรต่างๆก็เยอะแล้วศุภณัฎฐ์เหมือนตาเนี่ยทาง AFC ก็ยกย่องให้เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่เรียกกันว่าฝีไม้ลายมือนี้ระดับเอเชียอย่างแท้จริงในสมัยก่อนถ้าจำได้เนี่ยธีราทรบุญมาทันตอนเล่นให้กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสยิงประตูแบบสวยสดงดงามแล้ว AFC ยกให้เป็นประตูอันดับหนึ่งของ AFC Champions League ประตูจากธีราทรนี่แหละที่ยิงอุนซานฮุนไดแล้วหลังจากนั้นเนี่ย AFC ก็ยกย่องศุภณัฎฐ์เหมือนตาว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเป็นดาวรุ่งไทยที่ฝีไม้ลายมือนี้ต้องบอกว่าแอดมินไม่ต้องพูดเลยเพราะว่าไม่ใช่แฟนบอลชาวไทยที่เห็นอย่างเดียวหลายที่หลายทีมก็มองเห็นแต่ละคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมไม่มีใครหรือทีมมาติดต่อให้ไปเล่นในลีกนอกบ้างมันก็อาจจะมีนะครับแต่ก็ต้องอยู่ที่ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยแต่ครั้งนี้ก็ถือว่าศุภณัฎฐ์เหมือนตานั้นจะได้เฉิดฉายในระดับเอเชียให้ทุกคนเห็นอีกด้วยเรียกกันว่าห่างชั้นกับอาลิฟไอมานอย่างชัดเจนเลยเพราะฉะนั้นเกมแรก ACL Elite บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะยะโฮดารุทักซิมไป2-1 ติดตามกันต่อไปนะครับประมาณสิ้นเดือนกันยายนนี้เราก็จะได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะไปเกาหลีนะครับจะไปเยือน FC โซลทีมเก่าของปิยพงษ์ผิวอ่อนเมื่อก่อนนั้นเขาชื่อทีม Lucky Gold Star บุรีรัมย์จะไปเยือนในการแข่งขัน AFC Champions League ประมาณสิ้นเดือนกันยายนนี้คอยติดตามกันนะครับ